สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบอ่านค่าอุณหภูมิจาก Temperature Sensor ด้วย Arduino ครับ และทำการส่งขึ้นไปยังบน Raspberry Pi ผ่านโมดูลรับส่ง NRF24 ครับผม ซึ่งเป็นโมดูลที่มีราคาค่อนข้างถูกมาก เดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ UI ของเรานะครับที่ทำการอ่านค่ามาจาก Raspberry Pi ส่วนโปรแกรมที่กำลังวิ่งอยู่ตรงนี้คือเป็นโปรแกรมในส่วนของ Python ที่เราได้ทำการเขียนโปรแกรมเพื่อรับค่าจากโมดูล NRF24 ไว้นะครับ และนี่ก็พระเอกของเรา Arduino ครับผม แสดงค่า temperature ออกทาง LCD เดี๋ยวจะทำการทดลองโดยการขั้นแรก เราจะนำเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิจุ่มลงในน้ำเย็นครับ แล้วมาดูที่หน้าจอกัน สังเกตได้ว่า เกจอุณหภูมิที่อยู่ในหน้าเว็บ ก็ลดลงตามอุณหภูมิของน้ำนะครับ ซึ่งค่าในตัวโปรแกรมของ Python ก็เช่นกัน และบนจอ LCD ก็เป็นเช่นกันครับผม 19 องศา ต่อไป เราจะทำการย้ายจากแก้วน้ำเย็น ให้ไปอยู่บนแก้วน้ำร้อน เห็นไหมครับ ก็อุณหภูมิก็ที่ว่าอ่านได้ก็คือมีค่าเพิ่มตามอุณหภูมิของน้ำเห็นไหมครับ ดูไม่ยากเลยครับผม แค่นี้ก็ใครที่จะเอาไปเป็นไอเดียในการทำ Product ก็สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วเจอกันที่เดียวแวร์ครับ